ยอดขาย 500,000 บาท บวกกับชีวิตร่าเริงมีความสุข ต้องไม่ขาดคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ ผมจะมาแชร์ประสบการณ์การฝ่าฟันมาถึงจุดนี้ จุดนี้เป็นจุดที่เรียกว่าผมโอเคกับมันนะ ปัจจุบันก็ยอดขายประมาณ 500,000 น่าจะเกินนะ น่าจะประมาณ 600,000 700,000 อะไรเงี้ย แต่กูตีเป็น 500,000 พอให้ดูน้อยๆอ่ะ แต่และชีวิตก็มีความสุข ดีดีดีมากเลย นำมาแชร์กัน ย้อนกลับไปเมื่อปีที่แล้ว ที่เดือนมกราผมยอดขาย 1.5 ล้าน ยอดขาย 1.5 ล้านนะยอดขาย 1.5 ล้านนะไอ้สัตว์ยอดขาย 1.5 ล้าน เดือนมกราผมยอดขาย 1.5 ล้าน แต่มันเป็น 1.5 ล้านที่ค่อนข้างวุ่นวายมันเป็น 1.5 ล้านที่ค่อนข้างวุ่นวาย เพราะว่าเหมือนอันที่หนึ่งเลยนะอะถอดบทเรียนมาเราชอบตั้ง เราอยู่กับสังคมการแข่งขันเนี่ย อย่ามาบอกว่าแข่งกับตัวเอง แข่งกับตัวเองก็เครียดได้เว้ยเพราะว่าอะไร ตัวเองเอาเกณฑ์จากคนอื่นมาสุดท้ายอะตัวเองก็เอาเกณฑ์จากตัวคนอื่นมา อย่างปีที่แล้วอะเดือนธันวาผมได้ 1.7 ล้านผมตั้งเป้าว่ากูจะต้องถึง2 ล้าน เพราะว่าเราก็แบบไปมองคนอื่นมาเนาะว่าแบบกูอยากได้ยอดอะไรของเขา กูก็แบบ คืออย่ามาใช้คำว่าแข่งกับตัวเองถ้าแข่งกับตัวเองมึงก็ต้องไม่ต้องตั้งอะไรดีสุด เพราะถ้าเกิดคุณตั้งทุกนั่นแหละมันจะเกิดความเครียดเนี่ยกูก็ตั้ง ก็กูไปเห็นคนอื่นมาเฮ้ยคนนู้นเขาทำได้ขนาดนี้กูน่าจะได้ขนาดนี้เนี่ยแหละมึงคือมึงแข่งกับตัวอื่นแหละแต่มึงหลอกตัวเองว่าแข่งกับตัวเอง ก็พยายามจะให้ได้2 ล้านเว้ยจะพยายามจะอัพไป2 ล้าน มันก็ 1.7 ล้านแล้วอันต่อมา 1.5 ล้านแล้วพอกุมภาแม่ง 1 ล้านแม่งแบบจิตตกเลยพอเราตั้งความหวังอะไรมันจะจิตตก และตอนนั้นนะโอ้โห ปัญหาถาโถมเข้ามาเลยคือหนึ่งของเต็มสต็อก แอดพัง ขายไม่ได้ ของที่ขายได้แม่งก็หมดของที่มีแม่งก็ขายไม่ได้ เต็มไปหมดเลยนะเนี่ยเห็นไหมคือพูดง่าย ๆว่า ยิ่งคุณยอดขายสูงอะความเสี่ยงในการสต็อก หรืออะไรต่างๆอะคุณจะลืมคิดตรงนี้ไง คุณคิดว่าเอ้ยคุณขายได้เยอะ คุณลืมคำนวณว่าเฮ้ยถ้าเกิดมันขายไม่ได้ล่ะอะไรเงี้ย เพราะเมื่อก่อนนะผมขายแค่ช่องทางเดียวคือแอด เมื่อก่อนขายของได้วันละ20ชิ้น มีอยู่ชิ้นหนึ่งชิ้นละ700 800ขายได้วันละ20ชิ้น โดยประมาณ แล้วอยู่ๆแม่งขายได้วันละชิ้น หมายความว่าผมคำนวณอะแล้วของในบ้านมีอยู่ประมาณเท่าไหร่วะ ของในบ้านมีน่าจะหลายร้อยชิ้นมากเลย ผมคำนวณประมาณว่าเนี่ยของในบ้านน่าจะสัก2 อาทิตย์หมด หรือสักเดือนนึงหมดอะไรอย่างเงี้ย เดือนนึงหมดแต่มันขายน้อยลงแบบฮวบเลย จากเดือนนึงก็จะเป็นครึ่งปีอะไรเงี้ยโอ้โหแม่ง แล้วแถมค่าแอดแม่งก็แบบ ไล่เลี่ยคือหมดในที่นี้คือไม่ได้หมดแบบกำไรนะ สมมติยอดขาย 1,400 เงี้ย ยอดขาย 1,400 แม่งกำไร100 เดียว แล้วสมมติ ผมขายภายใน180วัน แม่งก็ได้กำไรแค่ 180,000 180 วันก็คือ6 เดือนกำไร 180,000 กำไร100 เดียวเดือนนึงก็ อ่ะตีเป็นไอ้กู180 วัน 18,000ถ้าเกิดสมมติผมระบายอย่างเงี้ยเดือนนึงก็จะได้แค่เท่าไหร่วะ วันละ100 30 วัน 3,000 กูแบบสต็อกแทบทายแม่งได้กำไรเดือนละ 3,000 แบบมันทำให้ผมแบบโอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย ชิบหายแล้วกูอะไรอย่างเงี้ย แล้วช่วงเมษานี่ยิ่งหนักกว่าเลยนะ เมษานี่แบบโอ้โหจ้างคนมาแล้ว ตอนนั้นเริ่มกลับมาขายดีแล้วแต่คนแม่งประสิทธิภาพไม่มี แล้วพอจ้างคนมาอีกคน ข้างคนมาใหม่ปุ๊บ ตอนนั้นก็ไม่ได้มีเวลาก็เหมือนจะดี เอาแอดมินแม่ง4 คนเลยไอ้สัตว์สุดท้ายแอดมินคนที่ทำไม่ดีก็ออกไปอีกคนนึงก็ ทำแล้วพอกูมีเวลาตรวจเยอะขึ้นก็เห็นข้อผิดพลาดเยอะขึ้นก็แบบโอ้ปวดหัวว่ะชิบหาย อะไรอย่างเงี้ย ทุกวันนี้มันก็แบบยังไม่ละเอียดเลยนะแอดมินก็ยังไม่ละเอียด คือจะป้อนงานให้มันนะมันก็ต้องแบบว่า มึงอย่าไปทำหลายเพจมึงต้องทำเพจเดียวไอ้สัตว์กูต้องเปลี่ยนวิถีชีวิตกูเพื่อแอดมินเหรอเนี่ย แต่ก็ขี้เกียจจ้างคนใหม่ขี้เกียจมา train ใหม่แล้วว่าก็ แต่ปัจจุบันกูก็ไม่ได้ขายอะไรหลากหลายแล้วก็เดี๋ยวจะแบบขายอยู่เพจนึงแต่หลายๆอย่างให้มันจำเอา มันเริ่มมีแอดมินกูเริ่มมีทักษะที่แบบว่า ขายหลายอย่างในเพจได้ แต่มึงอย่าไปเปิดหลายเพจแม่งมันสลับหน้าจอไม่ หน้าจอกูรวมใน My Order นะ มันมีบางอันแม่งมันตกหรือว่าเพจกูมากไปเดี๋ยวกูว่างๆเดี๋ยวกูไปนั่งลบเพจ เนี่ย มันเป็นประมาณเนี้ยว่าแบบ ว่ามันแบบโอ้ปัญหาเยอะไปหมดนะ อ่ะ สุดท้ายเนี่ยมันก็นะที่มาของ 500,000 เดือนมิถุนา กูก็ไอสัตว์ไอ้กูเบื่อว่ะ คือเคยว่าแบบว่าบางครั้งใช้อะไรไปหรือจ้างอะไรไปมันไม่ได้ดังใจกูทำเองมึงเลย มิถุนากูก็ ปั้นธุรกิจขึ้นมาใหม่โดยที่ไม่ทิ้งอันเก่านะ ปั้นธุรกิจขึ้นมาใหม่ทำตั้งแต่ศูนย์ ปั้น 6 เดือนผ่านไป เดือน ก็คือธันวาไอ้เหี้ยแม่งยอดขาย 500,000 เดือนนี้ก็แบบ6 เดือนผ่านไปมันดีคือกูทำเองทุกอย่าง มีให้แอดมินช่วยนิดหน่อยแต่ธุรกิจนี้เป็นธุรกิจที่กูทำเอง ตอนพอมาเดือนธันวาปุ๊บก็เครียดอีกไอ้เหี้ยแม่ง ถ้าเกิดกูป่วยกูตายไปใครจะมาดูแลต่อวะ กูก็ลองจ้างลองใช้วิธีลองจ้างแอดมินที่พอจะรู้เรื่องอยู่ ก็ให้แอดมินลองช่วยทำ ก็ตอนนี้ก็ รับโทรศัพท์ก็จ้างแอดมินไปเรียบร้อยแล้ว เพราะเดือนธันวาเป็นเดือนที่กูไม่ค่อยได้รับโทรศัพท์ คือถ้าเกิดเดือนพฤศจิกาอย่างเงี้ยกูจะรับเองเพราะกูถือว่ากูรับเองแล้วกูทำได้ดีกว่าเว้ยแต่พอเดือนธันวาธุระกูเริ่มเยอะ กูต้องพาหมาไปหาหมอ กูต้องทำนู่นทำนี่ต้องอะไรอย่างเงี้ย ทำให้กูไม่สามารถรับโทรศัพท์ได้ ในเมื่อ คือถ้าเกิดสมมติถ้าเกิดเดือนย้อนกลับไปเดือนพฤศจิกาป่ะกูรับได้เองกูรับแทบจะ 100% กูไปจ้างคนอื่นกูก็ไม่ไว้ใจว่ากูจะได้รับ 100% แต่พอเดือนธันวาปุ๊บกูพลาดไปเกือบ 100% มาไล่โทรกลับมันก็ไม่ค่อย work กูก็ไอ้เหี้ยแม่งถ้าเกิดกูปล่อยอย่างเงี้ยกูสู้จ้างเขา คุณจะจ้างคนก็ต่อเมื่อ จ้างมาแล้วทำกว่าที่คุณทำดีอยู่ในขนาดนั้น เดือนพฤศจิกากูมั่นใจว่ากูจ้างใครมันก็ไม่มีใครทำดีเท่ากู แต่พอเดือนธันวามันก็ต้องแบบ ต้องยอมเสียประโยชน์ผลประโยชน์อะไรไปบ้างไง ก็จ้างแอดมินมารับแทนก็อาจจะทำได้สัก 80-90% ของที่กูทำ ของที่กูตั้งใจทำนะแต่กูไม่สามารถตั้งใจทำได้ตลอดกูต้องเอาเวลาไปทำอย่างอื่น เนี่ย ก็เป็นประมาณเนี้ย ว่า ดังนั้น ในปัจจุบันเนี่ยก็หน้าที่กูมีแค่แพ็คของ วันนี้ตื่นมา 11 โมง 10 มา 11 โมงก็เอาหมามาเดินเอาลูกค้ามาบ้านอีกแหละ ขนาดกูปักหมุดไว้ ไกลๆแม่งมาถูกอีกเขาจำหน้ากูได้เหี้ย เขาบอกว่าตอนแรกคิดว่าไม่ใช่แต่เห็นจำหน้าได้ หน้ากูหลอกฮะ นี่เห็นปะ ที่ผมบอกอ่ะไอ้ธุรกิจออร์แกนิกเขามาจากต่างจังหวัดด้วยนะประมาณขี่รถมาประมาณ หลายร้อยโลอยู่100 โลแม่งมาร้านกูอ่ะแม่งแบบ ขับรถมา100 โลเพื่อมาร้านกู ซื้อของไป 2,000 1,800 กูลดให้ เห็นปะ อย่างที่ผมบอกธุรกิจถ้าเกิดคุณตีโจทย์แตก มันไม่มีหรอกขายไม่ดี แต่คุณไปขายตามกันไง สกินแคร์ไม่ขายดีนะเว้ยแต่มัน คู่แข่งสูงอะคู่แข่งสูง สกินแคร์ เสื้อผ้า แฟชั่น ยาอกฟูรูฟิตผู้พิชิตรูตูด เนี่ยก็ไปขายกันแบบหรือไม่เนี่ยขายกัน อะไรอาหารน้ำพริก หมูกรอบ หมูเด้ง ลูกชิ้นตาเต้าเจี้ยวเยี่ยวหลังซอย แคบหมูตากวดจับ รับมีด น้ำพริกตาโคจับแม่งหันนึกว่าเรียกมัน น้ำพริกตาเต้าเจี้ยว เจี้ยวรถกางเกงอะไรอย่างเงี้ย ขายกันอยู่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่ใช่ไหมกูไปเดินห้างแม่ง สังเกตดิ เวลาผมจะขายอะไรที่ผมจะซื้อแล้วแม่งมันไม่มีนั่นแหละคือมันไม่มี เวลาเดินไปห้างแม่ง สมมติไปขายเครื่องมือช่าง ไอ้เหี้ยเครื่องมือช่างอย่าง มีแม่งไม่ให้เลือกน้อยมากเลยเนี่ยผมก็จะได้ไอเดียในการขายแล้ว แต่กูไปเดินห้างไอ้เหี้ยแคบหมูยี่ห้อเหี้ยอะไรเต็มไปหมด น้ำพริกยี่ห้อเหี้ยอะไรเต็มไปหมดน้ำจิ้มไก่น้ำจิ้มเป็ดน้ำจิ้มหมูน้ำจิ้มกระจูอะไรแม่งเต็มไปหมดเลย กูไม่รู้กูจะซื้ออะไรดีคือมันเกลื่อนมันไม่ได้หมายมันก็ขายได้แหละแต่มันต้องไปแย่งในตลาดเขา คือมันต้องไอ้ขายของกินเนี่ยนะคุณต้องมีพื้นที่ขายเว้ย มันคงอ่ะคิดง่ายๆ มันคงไม่มีใครมาหรอกนะว่าแบบว่าจะขับรถมา100 กิโลเพื่อซื้อ แคบหมูตาเต้าเจี้ยวเยี่ยวหลังซอย น้ำพริกตากวดจับรับมีดอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีหรอกนะแต่ถ้าเกิดสมมติกูขายเครื่องอะไรเดี๋ยวว่าเครื่องพ่นยา หรือขายปุ๋ย ปุ๋ยอย่างดีเลยใช้แล้วแม่งแมลงไม่ดี คนเขายินดีที่จะขับรถมาเป็นร้อยๆโลเพื่อจะมาซื้อ เพราะว่าแถวบ้านมันไม่มีขายร้านขายปุ๋ย หาซื้อยากอยู่หรืออาจจะขายแต่อาจจะแบบ แพง สมมติน่ะ ปุ๋ยแถวบ้านแม่งแพงกว่า สมมติปุ๋ยมัน500ปุ๋ยมันกระบอกละ500ของกูกระบอกละ450ถ้าเขาซื้อ10อันใช่ปะนี่กูตัดราคาไม่ได้ตัดราคาหรอกต่างจังหวัดมันชอบขายแพง ถ้าเกิดสมมติเขาซื้อ10อันก็500ใช่ปะ เขาซื้อ10อันน่ะไอ้ร้านแถวบ้านมัน 5,000 ร้านกูมัน 4,500 เขายินดีที่จะวิ่งรถมาซื้อร้านกูนะเพราะว่า ตั้ง500ต่างกันแค่500น้ำมันแม่งวิ่งไม่ถึง100เนี่ยอันนี้คือประมาณเนี้ย คือกูก็ไม่ได้ขายถูกอะกูก็ขายแพงแต่ต่างจังหวัดบางร้านแม่งขายแพงกว่าอะไรเงี้ยขายแบบเอากำไรกะจะสร้างคฤหาสน์อะไรประมาณเนี้ยเนี่ยอันนี้คือแนวคิดว่าจะขายอะไร ขายในสิ่งที่คนอื่นเขาไม่ขาย แล้วไม่ต้องไปแข่งขัน เราถูกเลี้ยงดูในสังคมที่แข่งขันในสังคมที่เปรียบเทียบเนี่ย เวลากูจะมาพูดกูไม่รู้อะไรกูเอาแนวทางการสอนเด็กมา คือเนี่ย ทุกวันเนี้ย เด็กน่าสงสารนี่ยัง ว่าถูกหล่อหลอมมาในสังคม ที่เปรียบเทียบแต่โชคดีไงที่กูแบบว่าอยู่ในป่าเนี่ยป่ะอยู่ในป่า เหยียบในสังคมที่เปรียบเทียบ นี่เนี่ยมันมีไว้อันนี้คำจากหมอเด็กเว้ย หมอเด็กบอกว่าน่ะ เขาเปรียบเทียบแบบว่าเฮ้ยเอามันใช้ได้จริงด้วยเอาแนวคิดการเลี้ยงเด็กมาขายของ สมมติว่าไงเอาสิ่งใกล้ตัวมาปรับปรุงตัวเอง หมอเด็กบอกว่านั้นน่ะ เด็กไม่ใช่ผ้าขาว ที่บริสุทธิ์หรอก เด็กทุกคนเกิดมาไม่ใช่ผ้าขาวที่บริสุทธิ์แต่เด็กเกิดมาเป็นผ้าขาวที่ รอมีลาย จากคนรอบข้าง คือบอกว่าเด็กผ้าขาวเขาไม่เด็กเอาจริงๆนะเด็กเขาไม่มีสิทธิ์แทบจะไม่มีสิทธิ์ ขีดลายเองเลยอันนี้เป็นเรื่องจริงว่ะกูนึกย้อนกูมา นึกย้อนกลับไปเมื่อ กี่ปีวะ20 ปีที่แล้วว่า เนี่ยคือแบบ อยากโตขึ้นอยากเป็นอะไร เพื่อนๆมันก็อยากเป็นทหารอยากเป็นตำรวจกูรู้สึกว่ากูโดนพี่กูแม่งบอกว่านี่เป็นหมอดิ กูก็อยากเป็นหมอเขียนเรียงความ เป็นหมอ ได้ชนะด้วยนะเว้ยชนะถึงขนาดว่าแบบชนะไม่ได้แบบเรียงความหน้าห้องนะเว้ย นี่เรียงความเรื่องอะไรวะครอบครัวของฉันในวันอนาคตไอสัตว์เรียงชนะระดับ อำเภอนะเว้ยแล้วก็จะได้ไปนั่งกิน อันนั้นน่ะเขาเชิญผู้ชนะการประกวดเรียงความ ไปนั่งกิน มันเป็นงานเหี้ยอะไรไม่รู้แม่งโต๊ะมีเป็น 50-60 โต๊ะเลยมีแต่แบบคนแบบอันนั้นมาแล้วก็มีโต๊ะสำหรับคนชนะเรียงความกูก็ไปนั่งกินกับเขามีการแสดงเหี้ยมันเนี่ย ตอนนั้นก็เขียนเรียงความอยากเป็นหมอก็กูไม่รู้กูจะเป็นอะไร พี่กูบอกมา แล้วพ่อกูก็เป็นครูเป็นครูเป็นครู อ่ะเป็นครูตอนโตมาหน่อยก็เปลี่ยนเป็นครู แต่พอเริ่มโตมาหน่อยกูเป็นเนี่ยกูโชคดีที่กูเป็นคนแบบไม่เชื่อพันพ่อแม่งอ่ะกูเป็นเด็กเปรตนะ กูเป็นเด็กเปรตกูเริ่มแบบ ปฏิวัติความคิดคนอื่นเอ๊ะหมอกูไม่เป็น กูไม่อยากเป็นนะมันทำไมกูต้องเป็นวะ ทำไมกูต้องแบบไปอะไรอย่างเงี้ยวะ แบบเป็นครูทำไมกูต้องเป็นวะกูอยากเป็นในสิ่งที่กูเป็นอ่ะเนี่ยกูโชคดีที่กูเป็นเด็กเปรตน่ะแต่อย่าลืมดิ ว่าเด็กส่วนมากมันไม่ได้มีความคิดที่จังไรอย่างกูทุกคนนะ เขาจะแบบคอยตามเนี่ยเราเผลอแต้มสีให้เด็กโดยไม่รู้ตัวเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องจริงเป็นเรื่องจริง ส่วนกูเหรอมาเป็นวิศวะคอมเล่นเกมไม่เหี้ยติดเกม Dota 2 Miracle เนี่ย Miracle ไม่ได้เกิดหรอกแล้วเกิดกูยังเล่นอยู่ไอ้สัตว์ เนี่ยเหมือนกันเราจะชอบแบบ ฝากฝังว่าเนี่ย เด็กผู้ชายเป็นหมออ่ะเด็กผู้หญิง เป็นพยาบาลตอนพ่อแม่ป่วยจะได้ดูแลได้อะไรอย่างเงี้ยไอ้สัตว์ มันแต่ความจริงอ่ะ มึงมีสิทธิ์ดูแลทุกคนเนี่ยเอาความจริงในโลกนะวัน2022ว่า มึงมีสิทธิ์ดูแลคนได้ทุกคน ไม่ว่าจะเป็นอาชีพอะไร ถ้ามึงมีเงิน อันนี้เป็นเรื่องจริง เป็นเรื่องจริง มีสิทธิ์ คุณมีสิทธิ์ที่จะดูแลใครทุกคน ถ้าคุณมีเงินมากพอ <laughs> มันเป็นโลกสมัยนี้มันเป็นอย่างนี้ไปแล้วไม่ว่ามึงจะเป็นอาชีพอะไร เนี่ย อย่างกูเนี่ย กูดูแลก๋วยจั๊บ กูต้องเป็นสัตวแพทย์ไหม ไม่ต้อง กูจ้างเขาไปหาหมอ ก๋วยจั๊บเนี่ยค่าใช้จ่ายอาทิตย์หนึ่งก็ประมาณ 1,000-2,000 แต่ไม่เป็นไรหรอก ก็เป็นเงินที่พวกมึงเอามาในช่องนี้แหละ กูก็เอาไปอันนั้นหมดแต่ก็นึกคิดในใจนะดูก๋วยจั๊บ มันก็เริ่มแย่ๆมาแล้ว มันก็10 กว่าปีแล้วเนาะ เนี่ยกูก็นี่คิดในใจนะแม่งไอ้พวกนี้แม่งมันสบายตอนแก่เว้ย มันหาเงินตอนแก่ได้ เนี่ยก็พวกเงินที่พวกมึงมาสมัครสมาชิกพวกที่ดูโฆษณา YouTube ช่องเนี้ย กูก็เอาเก็บไว้รักษาไอ้ตัวนี้แหละ เพราะคิดดูดิถ้าเกิดสมมติ นึกในใจถ้าเกิดเมื่อก่อนแม่งไม่มีตังค์แม่งคงจะเครียดเนาะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าแม่งที่ไอ้ป่วยตอนกุมภาครั้งแรกโดนไปเท่าไหร่วะ ครั้งแรกโดนไป 10,000 ไปนอน5 วันโดนไป 10,000 แล้วก็ follow up ทุกวัน วันละ 2,000 ก็เซตแรกนะจะประมาณ 20,000 หลังจากนั้นก็ติดตามอาการทุกอาทิตย์ อาทิตย์ละ 2,000 ก็น่าจะเกินครึ่งแสนแล้วมั้งก๋วยจั๊บ แต่ก็คิดดูดิถ้าเกิดสมมติ ต่อให้กูมีรายได้จากการขายของนะ กูก็ต้องแอบคิดใช่ป่ะว่า เอ้ยเหี้ยแม่ง กูเอาขายของออนไลน์มา แล้วเอามาดูแลหมาแม่งมันก็แอบบางครั้งมันก็แอบเสียดายแต่ก็ต้องสงสารมันเนาะ แต่อันนี้ไม่ต้องเสียดายอะไรเลย เพราะว่ามันหาเงินได้เองอะเหี้ยช่องนี้กูก็ยกให้เป็นของมัน ก๋วยจั๊บมานี่แล้ว มาเนี่ยก๋วยจั๊บมา มานี่แล้ว มานี่ มานี่ มา เนี่ยเห็นปะคือเรามาต่อ เราถูกมาเติบโตมากับสังคมเปรียบเทียบทำไมพ่อแม่อยากได้เป็นหมอเอาไว้คุยไงนี่ลูกฉันเป็นหมอนะลูกฉันเป็นอันนั้นนะอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เป็นเรื่องจริงเป็นเรื่องจริงคือเนี่ยถ้าเกิดสมมติคุณมีลูกนะอ่ะอันนี้ย้อนกลับ คุณมีลูกเฮ้ยไปหลังซอยดีกว่าว่ะจวดไปหลังซอยกันไปดูนาดิเร็วมากระจับมาเร็วอากาศดีไปหลังซอยมาไปดูนาดิน้ำมายังมาเร็วมาอ่ะดูกลางนาเฮ้ยฝนตกว่ะฝนลงไม่ได้เดี๋ยวต้องไป อ่ะ สมัยนี้นะถ้าเกิดสมมติ สมัยนี้ถ้าเกิดคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่คุณต้องมีตังค์ ไม่ต้องสนใจหรอกว่าจะอาชีพอะไรคุณต้องมีตังค์ คุณต้องมีตังค์ แล้วมันก็จะดีขึ้นมาเองเนี่ยอย่างที่เกิดสมมติ ก๋วยจั๊บเนี่ยถ้าเกิดไม่มีตังค์รักษาเนี่ยมันก็ตายห่าไปแล้ว โดนไป เกือบ 40,000 แล้วมั้ง2 เดือน 2 เดือนน่าจะโดนไปเกือบ 40,000 แล้วแต่ก็ไม่ได้อะไร พูดให้ฟังเฉยๆว่าเนี่ยถ้าเกิดไม่มีเงินเนี่ย หมาตัวเนี้ยตายไปแล้วแต่โชคดีที่มันเป็นยูทูบเบอร์ช่องนี้แหละไอ้สัตว์ ถึงบอกไงเราปลูกฝังกันแนวคิดว่าเนี่ย จะเป็นพยาบาลจะได้ดูแลพ่อแม่เป็นสัตวแพทย์จะได้ดูแลสัตว์เลี้ยงเวลาป่วยมึงเป็นเหี้ยอะไรก็ได้ แนวคิดใหม่คือมึงเป็นเหี้ยอะไรก็ได้มึงมีตังค์จบ มึงมีตังค์มึงเป็นได้ทุกอย่างเอ้ยมึงมีตังค์มึงทำได้ทุกอย่างมึงแค่จ้างคนมีตังค์แล้วก็จะจ้างคนเหมือนกับที่ผมเนี่ยเห็นปะ แนวคิดเนี่ยเอามาจากที่ผม ทำให้เราสบายขึ้นเว้ยเพราะว่าตอนแรกอะผมก็รับโทรศัพท์เอง แล้วผมก็ใช้เวลานิดนิดนึงไปเทรนจ้างแอดมินเนี่ยเห็นปะผมซื้อเวลา เนี่ยเขามีคำพูดคำหนึ่งไว้บอกว่า คนทั่วไปมนุษย์เงินเดือนนะใช้เงินใช้เวลาแลกเงิน ส่วนนายทุนใช้ ทุน แลกผลงาน คือทำไมเนี่ยมันจะมีคำพูดที่ว่าอะไรวะ มนุษย์เงินเดือนทำไมไม่ได้ตังค์เท่า พวกเจ้าของบริษัทผู้บริหาร เพราะว่ามนุษย์เงินเดือนใช้เวลาแลกเงินไง ถ้าเกิด คือยังไงมันก็ได้ตังค์แต่ผู้บริหารบริหารไม่ดีนี่ก็เจ๊งเอาจริงๆที่กูทำอยู่แม่งก็เกือบเจ๊งนะไอ้ช่วงเดือน กุมภาปีที่แล้วค่าแอดแพงของเหลืออะไรอย่างเงี้ย ใช้ทุนเนี่ยมันใช้ทุนแลกความสำเร็จของธุรกิจและบางครั้งมันไม่สำเร็จมันก็นั้นนะ อย่างถ้าเกิดคุณไม่ได้จ้างคนคุณทำเองคุณก็แค่เสียเวลาแต่ผมจ้างคนซื้อของอะไรมาเต็ม ถึงบอกไงมีเนี่ยแบบว่ามันเป็นแนวคิด มันเป็นแนวคิดแล้วมันก็เอามาปรับปรุงเว้ยแล้วบอกไม่ถูกหรอกว่าจะปรับปรุงตอนไหน เหมือน นั่นน่ะ ไม่ใช่นาสวย รักเกี่ยวข้าวมึง เหมือนปัญหาเว้ยปัญหาใหญ่ของคน อ่ะปัญหาใหญ่ของคนที่เลี้ยงลูกกันเอง คืออะไรรู้ปะ ปัญหาใหญ่ของคนที่เลี้ยงลูกกันเอง คือ คนอื่น ชอบเข้ามายุ่ง ชอนอื่นเขาเข้ามายุ่งอันนี้เป็นเรื่องจริงกูคุยมาทุกบ้าน ไม่ฟังแต่บ้านกูเป็นฝั่งกูนี่แหละ เพราะว่า เพราะว่าพ่อแม่แฟนเขาก็แบบเป็นคนที่แบบ มีการศึกษาเขาก็คุยง่าย แต่เนี่ยบ้านกูนี่แหละ ตอนแรกเว้ยกูให้ มันเป็นกันทุกบ้านเว้ยมันเป็นกันทุกบ้านตอนแรกเว้ยกูก็ให้แม่กูมาช่วยเว้ยให้แม่มาช่วย ทำเสียระบบหมดอันที่หนึ่ง คาร์ซีทกูซื้อมาไม่เอานั่ง กูก็เห็นนะ แล้วกูคุยกับหลายบ้านก็เป็นอย่างนี้กันอยู่นะคือเป็นโรคเหี้ยอะไรวะ เป็นโรคเหี้ยอะไรไม่เอาเด็กนั่งคาร์ซีท กูแบบ ไม่เอานั่งอุ้มไว้บอกว่าเอามืออุ้มไว้ก็ได้ชิบหายแม่งตัวเองก็ไม่รัดเข็มขัดนะชนมาแม่งกระเด็นมึงกระเด็นก่อนนะมึงกระเด็นลูกกูก็กระเด็น พอเอานั่งปุ๊บเนี่ยกูสังเกตนะ เอานั่งปุ๊บอีตอนนั้นน่ะ ยังไม่ทันจอดเลยรถกำลังจะเลี้ยวเข้าโรงพยาบาลตอนนั้นเอาไปวัคซีนแม่งปลดคาร์ซีทแหละมึงจะรีบเหี้ยอะไรกันนักกันหนาอะไรอย่างเงี้ย มึงจะรีบเลี้ยอะไรกันนักกันหนาแล้วก็เนี่ย อีกอย่างนึงอ่ะ คนเราเนี่ยอันนี้เป็นข้อคิดเลยนะ คนเราที่ไม่ประสบความสำเร็จ สักเท่าไหร่เพราะว่าเราไปเชื่อแนวคิดเก่าๆ มึงกูก็เลี้ยงมาอย่างนี้เอาแล้ว นึกในใจเราแล้วชีวิตกูมันดีขึ้นป่ะอะไรอย่างเงี้ยเราแบบเราจะไปชอบเชื่อคนที่มีอายุมากกว่าเว้ยทั้งที่เป็นประชากรที่แบบไม่ค่อยมีคุณภาพสักเท่าไหร่ถ้าเกิดว่ากันตามตรงนะ ผมเป็นคนที่มีแนวคิดปฏิวัติอะไรไม่ดีก็คือไม่ดี แต่หลายคนเอ้ยเชื่อเขานะเว้ยเขาเป็นแม่มึงถ้าเกิดกูเชื่อแม่กู <laughs> ถ้าเกิดกูเชื่อแม่กูแม่งก็แม่นะแบบมันเป็นปัญหามากเลยกับการเลี้ยงแล้วนอนนอนนอนเว้ยนอนเนี่ยมีครั้งหนึ่งที่กูแบบกูบอกว่าถ้าไม่ตั้งใจเลี้ยงก็ไปเลยงอนกูเลยเว้ยไปไปเถอะ แบบ เนี่ยเมื่อวันก่อนไอ้เพจเลี้ยงลูกหมอก็เพิ่งอันนั้นนะเอานอนเว้ยเอาเด็กนอน แล้วก็เอาอะไรวะ เอาเด็กนอนแล้วก็เอาผ้าห่มหนุนแล้วก็เอาขวดนมวางไว้บนผ้าห่ม เอาเด็กนอนตะแคงเอาขวดนมวางไว้เนี่ยสมมติเต้าเจี้ยวเป็นเด็กนอน เอาขวดนมตะแคงเอาผ้าห่มหนุนขวดนมให้เด็กแบบอันนั้นน่ะไอชิบหายแม่งเด็กจะสำลักตายหมอเป็นอันตรายถึงชีวิต วันนั้นกูเห็น เนี่ยกูด่าเลยกูด่าแบบด่าจริงๆอ่ะไม่ตั้งใจก็มันนั้นนะ แล้วก็บอกว่าไปแป๊บเดียวโหแม่งไปคุยโทรศัพท์ตั้งนาน ไปแป๊บเดียวนึกว่ากูหลับมั้งคือแบบ คือช่วงลูกที่ลูกแบบอันนั้นอะ ช่วงที่ลูกแบบเล็กๆเนี่ยมันจะนอนไม่ค่อยหลับหรอก เนี่ยกูเห็นแม่งออกไปคุยโทรศัพท์กูรีบลุกขึ้นมาแล้วก็แบบ จับดีๆแล้วก็กูจับเวลาไม่เกิน จับเวลาไปเกิน10 นาทีอะ กูก็บอกไม่ตั้งใจเลี้ยงก็ไปไป <laughs> ไม่ต้องมาเลี้ยงเลี้ยงเองได้ กูก็แบบโอ้ ก็งอนงอนงอนไปก็ไปก็ไปก็ไป เนี่ยถึงบอกมีเงินทำได้ทุกอย่าง เนี่ยมั้ย มาแล้วครับฝนตกแล้ว จะกินข้าว อ๋อมันยังไม่ยอมไปเล่นน้ำฝน เนี่ยคือแนวคิดเนี่ยอ่ะ มาสรุปเลยนะคลิปนี้ใครฟังถึงตอนนี้1อย่าเอาเราไปเปรียบเทียบกับใคร บางครั้งมึงจะบอกว่าสู้กับตัวเองบางครั้งมึงก็แอบเอาคนอื่นมาเป็นบรรทัดฐาน อย่างเช่นเนี่ยปีที่แล้วกูยอดขาย2 ล้านตอนนี้กูก็ทำไปเรื่อยๆเนี่ย เที่ยงแล้วกูยังไม่ได้ไปแพ็คของเลย ขี้เกียจแพ็คเดี๋ยวค่อยไปแพ็ค2เราไปเชื่อตามคนที่ บอกว่าเนี่ยกูทำมา5 ปี10 ปีโอ้5 ปีมึงทำแล้วมึงไม่เห็นรวยวะ คือคุณต้องทำอะไรใหม่ๆไว้คุณต้องปัจจุบันนะคนชอบแบบว่าชอบเชื่อคนเก่าๆอะไรอย่างเงี้ย คือปัจจุบันไว้ขายของออนไลน์มันเป็นเทรน ไม่เฉพาะขายของออนไลน์อะไรก็แล้วแต่ มันเป็นเทรนที่ใหม่หมด มันไม่มีใครทำมานานหรอกไอ้ที่บอกว่าทำมานานนะคือแม่งโม้หรืออาจจะเป็นวิธีเก่า มันต้องปรับวิธีใหม่เว้ย ทั้งขายของออนไลน์ทั้งอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยปัจจุบันไว้ช่อง YouTube อีกช่องหนึ่งกู 7,000 แล้วเว้ยรายได้ เนี่ยช่อง YouTube อีกช่องหนึ่งปั้นรายได้28 วันที่ผ่านมา 7,000 แล้ว เดี๋ยวกำลังจะปั้นอีกช่องหนึ่ง ฝนมันก็ตกจังเลยไม่ได้ออกไปถ่าย หามาเฮ้ยคิดดูดิถ้าเกิดสมมติมีช่อง YouTube รายได้สัก10,000 2 ช่องแม่งก็ 20,000 แล้ว 20,000 เดือนหนึ่งก็ 240,000 โอ้โหเนี่ยมีเงินเพิ่มไหมมะ แนวคิด <laughs> เนี่ยมึงไม่ต้องไปเก็บเงินหรอก ผมไม่เคยมานั่งกูมีรายได้เท่านี้ กูมีรายได้ 100% กูต้องแบ่งใช้30เก็บ40เหี้ยอะไรแม่งไร้สาระ เพราะว่าเนี่ย มึงอยากได้อะไรเพิ่มมึงก็ทำงานเพิ่มเนี่ยใน YouTube เนี่ยสมมติเราทำได้ช่องละ 10,000 2 ช่องก็ 20,000 2 ช่องก็ 20,000 ปีนึงก็ 240,000 เนี่ยเห็นปะ4 ปีแม่งก็เก็บได้ล้านหนึ่งแหละไม่ต้องไปเก็บหรอกแค่ทำเพิ่มแต่แน่นอนรายได้มันเป็นแบบก้าวกระโดดเว้ย ปีนี้ 10,000 ปีหน้าเป็น 20,000 30,000 มันเป็น digital asset ที่เจริญเติบโตได้ อ่ะปะจ้าปะเข้าบ้านแล้วฝนตก มา เหนือเครื่องบิน อ่ะอันนี้ก็ไว้เท่านี้ครับนะจับมา เข้าบ้าน โอ้ดูมองไม่เห็น มันแกล้งมองไม่เห็นป่ะวะเข้าบ้านแล้ว ฝนตกเดี๋ยวค่อยไปเล่นสนามหญ้า